พ่อเคยบอกผม ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่มีความบังเอิญ มันทำให้ผมยิ่งมั่นใจครับ เรื่องของเอลา คุณเทียด แล้วก็ผู้หญิงที่ผมฝัน ว่ามันจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันใช่ไหมครับ พ่อพอบอกผมได้ไหมครับ ว่ามันคืออะไร
พ่อไม่ใช่ผู้วิเศษ พ่อจะไปบอกหมอติณได้ยังไงล่ะ พ่อรู้แค่ว่า วิญญาณเลือกเรา ไม่ใช่เราเลือกวิญญาณ ถึงได้มีคนเห็นผี และคนที่ไม่เคยเห็นเลย ตั้งแต่ยังเด็กเนี่ย ลูกก็เห็นภูตผีวิญญาณมาตลอด แต่ลูกไม่เคยเปิดใจยอมรับมัน ลูกเองก็เลยไม่เคยรู้ว่าที่เขามาเนี่ย เขาต้องการสื่อสารเรื่องอะไร ที่พ่อแกะสลักไม้อยู่เนี่ยนะ พ่อเองก็ยังไม่รู้เลย รู้เพียงแค่ว่า มันต้องทำ และถ้าวันหนึ่งเขาอยากให้พ่อรับรู้ เราก็คงได้รับรู้ร่วมกัน แล้วก็อย่าวิตกกังวลใจอะไรไปเลยนะ เขาอาจจะไม่ได้มาทำร้ายอะไรเราหรอก ก็แค่มาบอก มาขอให้เราช่วย เปิดใจดู แล้วลูกจะรู้ถึงคำตอบถึงการมาของวิญญาณก็ได้
พยาบาลข้อ200 จูน
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบซัก